อย่างตึง กูฮอกก็เห็นเนี่ย กูฮอกก็เห็นเนี่ย ตีอยู่ตั้งโดนตั้งนานนะนี่ หันมาละเห็นพอดี คันบ่กัดก็แสดงว่าบ่กัดอีหลีเด้อมื้อนี้ บ่ <laughs> สวบอีหยังบุ มันมีตัวหนึ่งกูตีอยู่นี่ มันตัวใหญ่ มันส่งตัวใหญ่อยู่ข้างกันแท้นี่ มันแล่นไล่สองเทื่อมันบ่กัด เนี่ยเบิ่ง เบิ่งนี่ นี่มันอยู่นี่นี่ บ่เห็นแล่นเว้ย ตีบ่ได้ก็แล่นใส่บ่กัด แต่บ่ได้แนมหาแม่คอก มันมึงว่าแม่คอกแล้วยังหันไปเห็นพอดีห่าง คันว่าแม่คอกคือสิออกมาไกลแท้ ตัวงามอยู่ เฮ้ย <laughs> สีแบบดำ บ่จ่อยพร้อมนะเว้ย เข้าตลาดเลยมึง บ่จ่อยพร้อมนะ เหม็นบ่วะ สิเหม็นบ่วะ เยอะเหม็น ไม่ไก่ ซ้ำแม่นี่มันคนละตัว ยังว่าตัวมันกัดของกูกับแม่คอกนี่ มันอยู่นี่ล่ะ มันไล่มา มันสองเทื่อแล้ว มันบ่กัด ตัวงามนี่ยังว่ารุ่นเดียวกันนี่ล่ะนี่ เนี่ยมันกัดอยู่ข้างกันแท้ ก็กูสิได้ย่ำนะ แต่ว่ากูบ่เห็นแม่คอก กูคาแต่ย่ำปลาตัวนี้ นี่แหละมันไล่ เนี่ยมันเอาอยู่ซื่อนี่ล่ะ โอ้ย ใส่เตะนะยังเร้าใจ เหยื่อสดไม่อดตายเพิ่นว่าซั่น กล่องสำรองก็บ่ได้เอามานำ สูตรใหม่ สูตรใหม่ เอากบยางขี่หลังเอา โอ้ เอาเหยื่อสดขี่หลังกบยาง ปลาดุกใหญ่บ่ เฮ้ย แอคชั่นดีเลยไก่ ใบหลิวก็ทำงานอยู่ โอ้ย พอดีกันเลย เบา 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 โอ้ ตัวงามอยู่ บอกแล้ว สิไก่มันบินแล้วนั่น บักไก่ บอกแล้วมันตัวงามนี่มา กูย่ำตั้งโดนบ่กัด กูบอกแล้ว เบา เบา วิ่งมา